เฮ้ยเสียงคุ้นๆน่ะ
คุณอะไรครับ
ใช่คนที่มากวนตีนเมื่อกี้หรือเปล่านะตรงนั้นน่ะ
ฮะ อะไรนะครับอะไรนะ
อุ้ย
คุณพูดอะไรนะครับ
<laughs> ขอโทษค่ะ
หืม
พูดพูดเล่นอะไม่ใช่ใช่ไหมถ้าไม่ใช่ก็บอกว่าไม่ใช่สิคะ
ไม่แล้วคุณมากล่าวหาอะไรซีซัวครับเนี่ยผมรุ่นใหญ่นะคุณอะไรเนี่ยคุณชื่ออะไรเนี่ย
จริงเหรอคุณรุ่นใหญ่เลยเหรอ
ไม่ เอ้า
พอดีเราไม่ค่อยรู้จักใคร เราไม่รู้ว่าใครรุ่นใหญ่อ่ะอันนี้คือรุ่นใหญ่ใช่ไหมคะ คุณรุ่นใหญ่พอจะมีตังค์ไหมอ่ะ
คุณเป็นใครครับ
เอ้า เป็นประชาชนปกติตาดำๆมีค่ะ
อ่ะแล้วคุณถามผมมีอะไรป่ะแล้วคุณมีอะไรป่ะ มีอะไรครับ
มีเพลงฟังไหมแต่ว่าให้ตังค์ด้วย
ทำไมต้องให้ครับ
อ้าว ก็ถ้าฟังถ้าฟังไงถ้าฟังก็ให้ถ้าถ้าไม่
ผมบอกแล้วผมจะฟัง
ก็ถ้าไม่ฟังก็ไม่ต้องให้ไง
ก็ผมไม่ได้จะฟังผมจะให้คุณทำไมอ่ะ
เอาก็ไม่ต้องให้สิก็ไม่ต้องให้สิ
มีอะไรป่ะครับ
ไม่มี แล้วคุณน่ะมีเปล่า
มีครับ
มีอะไร
ก็ถ้าคุณไม่ร้องเพลงให้ผมฟังเพลงเนี่ยผมจะให้น้องผมแทงคุณ เราไปปล่อยบนเขา
เอาแล้วไหนคุณบอกว่าคุณไม่ฟัง
ก็ผมอยากฟังแล้ว
คุณย้อนแย้งอะเนี่ยคุณไปคุยกับตัวเองก่อนไหม
ก็ผมอยากฟังแล้วไง ก็ผมอยากจะฟังแล้วไง
นี่คุณ โอ้ ถ้าคุณจะฟังคุณต้องเอาตังค์มานะ
คุณจะร้องไหมครับ
เอาคุณก็เอาตังค์มาสิ
หืม
คุณคุณก็เอาตังค์มาสิ
<coughs> ช่วงนี้ผมชอบกระทืบคนผู้หญิงด้วย
เราถามคุณ คุณเป็นคนแบบนั้นเหรอ
อยู่แล้วครับทำไมอ่ะ
คุณเตะคนแก่แย่งข้าวหมาด้วยปะเนี่ย
มีมีมีสารบัญด้วยเหรอครับ มีสารบัญบอกห้ามกระทืบผู้หญิงเหรอครับ
คุณจะกระทืบเราเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าคุณห้าวไง
ห้าวตรงไหนอ่ะ
คุณอยู่ดีผมน้องผมขับรถมาคุณถามว่ามีอะไรเปล่า
เราไม่ได้ถามว่ามีอะไรบ้างเราถามว่าเป็นไรบ้างเห็นคุณกระแอมไงนึกว่าคุณไม่สบายเป็นห่วงไปหาหมอไหม
ใครกับแอมครับผมยังไม่ได้พูดสักแอะเลยคุณอะ
เอ้าผมผมอืม
ใครกับแอมครับใครกับแอม
อะไรนะ เราได้ยินเราได้ยินเสียง <clears throat> อย่างเงี้ย
อันนี้คุณขึ้นเสียงเหรอหึ
อะไรเนี่ยคุณต้องเป็นคนเดิมกับตรงนั้นแน่เลยอ่ะเราจำเสียงคุณได้คือเราก็พูดของเราเสียงโทนเสียงเราเป็นแบบนี้แล้วคุณก็มาบอกว่า เราขึ้นเสียง
เมื่อกี้ไง
เมื่อกี้ไหน
เอ๊ะ เหมือนปีนี้ดวงคุณจะชงนะครับ
ชงอะไรอ่ะ
สนใจแก้ชงกับ
ช่วงนี้ชง
ไม่ได้มาซับนานสิบหกเดือนแล้ว
ผมหน่อยปะ หืม
แก้ยังไง
เฮ้ยไม่อยากทำผู้หญิงแล้ววะ
ก็ไม่ต้องทำสิใครให้ทำอ่ะ
เอาไงดีวะ
เอ้ย
คุณคิดว่าคุณหนีพ้นไหม
พี่โซนี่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 
ไว้ผมให้คุณวิ่ง ผมให้คุณวิ่งวิ่งไปเลยครับวิ่งไป
อยู่ปะเนี่ยอยู่ปะเนี่ย
วิ่งไปวิ่งไปเลยถ้าจะวิ่งอ่ะวิ่งเลยนะครับถ้าคุณจะหนีหนีเลยนะ
อยู่อยู่ว่าไง
เอ้ยแล้วทำไมเขาทำแบบนี้กับหนู
อ้าว
น้องคุณไม่คุณอ่ะยังไม่เกี่ยวครับแต่ว่าน้องคุณอ่ะเขาปากซิ่งไงผมขับรถมาจอดเขาก็ถามว่าเป็นไรปะอ้าว
ไม่ไม่ใช่ เราพี่โซนี่ฟังก่อนหนูว่าเห็นเขาขับรถมาแล้วหนูก็เลยบอกว่าแบบฟังเพลงไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเออฟังเพลงหรือเปล่าแล้วทีนี้หนูเขาก็ไม่ตอบก็นิ่งกันแล้วหนูก็ได้ยินเสียง <clears throat> อย่างเงี้ยหนูก็เลยถามว่าเป็นไรหรือเปล่าคะหนูถามงี้เนี่ยเขาฟังภาษาไม่รู้เรื่องแล้วเขาก็เอามาพูดคิดว่าหนู
อ้าว อ๋อนี่คุณจะบอกว่าผมฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ก้าวร้าวนะครับเนี่ย
พี่โซนี่ช่วยด้วย
แล้วคุณก็มาเรียกร้องความน่าสงสารเพื่ออะไรครับทั้งที่คุณก็เป็นคนที่ปากซิ่งแบบเนี้ย
เราไม่ได้ปากซีกเราพูดดี
น้องสาวหนูพูดแบบว่าพี่ชายฟังเพลงหรือเปล่าเฉยๆนะ
ๆใช่ ใช
ผมก็ผมยังไม่ได้พูดอะไรครับผมขับน้องผมขับรถมาจอดผมยังไม่ได้พูดอะไรสักแอะเลยเขาถามว่าเป็นไรปะ
่ ก็เห็นกาแอมไงก็แบบเป็นไรหรือเปล่ามันมีเสียง <coughs> อย่างนี้ไงมันเสียง
ใครกับแอมครับ ใครกับแอม
<coughs> อุ้ยคุณทำไมคุณชอบหาเรื่องคนอื่นเนี่ย
พี่ชายก็โหดเกิน
ผมหาเรื่องเหรอ ผมหาเรื่องเหรอ
เออ ใช่
พี่ชายขู่น้องสาวหนูเหรอเนี่ย
จริงจริงจริงใช่พี่
เขาถามผมเป็นไรป่ะคุณบอกว่าผมขู่ด้วยนะคุณเข้าข้างกันเกินไปป่ะครับ
ไม่ถามว่าเป็นไรเปล่า
หืม
ไม่ได้เข้าข้างใครแล้วพี่พี่ตะคอกใส่หนูทำไมเนี่ย
น้ำเสียงไม่ใช่แบบนั้นเลย
ไม่ได้ตะคอกครับผมพูดปกติ
โอ้ย เออโดนเอาคืนบ้างเป็นไงอะ
ไม่จริงไม่จริงพี่ตะคอกอยู่น้ำเสียงของพี่คือการตะคอก
เออ เออว่าไปว่าไปพี่โซนี่ว่าไป
คุณอยากเห็นการตะคอกไหมครับ
ยังไงอะคะ
อย่าอย่าหนูขู่พี่
ผมไม่อยากทำไงผมไม่ได้ตะคอกนี่ผมพูดปกติสุดแล้วนะ
เนี่ยเห็นไหมน้ำเสียงมันไม่เหมือนพูดปกติไงคะ
ไม่ปกติมันก็จะมันก็จะแย่กว่านี้นะครับ
มันจะเป็นยังไงอะคะสาธิตให้ดูได้ไหมคะ
ผมไม่อยากตะคอกใส่หูพวกคุณไงมันไม่ดีต่อมันเป็นมลพิษครับทางหูอะ
อย่าไปอยากฟังเลยเขาก็รู้ตัวดีว่ามันเป็นเสียงมลพิษ
ก็ใช่ไงครับก็ผมไม่ได้ตะคอกไง
เนี่ยพี่กำลังตะคอกใส่หนูอยู่
มันก็ มันมันอยู่ที่คนไงก็เหมือนที่คุณคิดว่าเราตะคอกใส่คุณอะ เราไม่ได้ตะคอกแต่โทนเสียงเราเป็นแบบนี้อยู่แล้วไงมันก็เหมือนโทนเสียงคุณอะ
โหเสียงคุณเล็กขนาดเนี้ยบอกว่าเสียงเป็นอย่างนี้ตอนพูดกับผมเมื่อกี้ว่าอะไรนะ ก่อนที่พี่คุณจะมา
เอาก็เสียงเราเป็นคนเสียงเล็กไง
ฮะ
เราเสียงเล็กก็ผิดเหรอ
จะเอาไงครับคือเนี่ยคุณจะร้องให้ผมฟังเพลงหนึ่งหรือว่าคุณจะโดนผมน้องผมแทง
ก็เอาตังมา
ผมไม่จ่าย
แล้วทำไมไม่จ่าย
ก็ผมจะฟังฟรี
ก็ก็บอกไปแล้วไม่ก็ไม่ให้ฟังฟรี
แลนด์เนี้ยมันแลนด์ผม
แล้วทำไม <laughs> มันเป็นแลนคุณได้ยังไงเราไม่รู้ซะหน่อย
อ้าว คุณลองไปถามแก๊งอื่นดูเดี๋ยวว่ากล้าเอาพวกผมปะ
เอ้า โอ้โหย เสียงคุณนี่มัน ต้องใช่อีกแน่ๆเลยกับตรงนั้นน่ะ
ไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องครับ
คุณนิสัยไม่ดีอ่ะ ดูดิ
เอ้ายังไงครับแค่เพลงเดียวแลกกับการไม่ต้องมาอยู่บนเขาบนดอย
แล้วทำไมล่ะ
เอาไปประโยคนึงก็ได้ประโยคนึงพอลูก
<laughs> ประโยคนึงเหรอ
ใช่ใช่ประโยคนึง
ใช่ใช่ประโยคนึงพอ
มีเพลงอะไรมีประโยคเด็ดๆปะให้คุณเขา
เต็มเพลงครับ
ช้าง
หน่อย
คุณแม่ใช่ไหม
ช้างช้างช้าง
คุณเป็นแม่เขาใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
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 อ้าว
ทำไมคุณจะถ้าคุณจะทำอะไรเนี่ยฮะ
อันนี้อันนี้คุณจะว่าพวกเราแก่เหรอคะ
ไม่ใช่ครับก็คุณบอกคุณเรียกเขาลูกนี่
คุณพูดอย่างเงี้ยคุณพูดอย่างเงี้ย
ก็คุณเรียกเขาลูกนี่ครับ
เรียกด้วยความเอ็นดูค่ะเอ็นดู
โอ้โหน่าเอ็นดูเนาะทำเหมือน
ใช่ค่ะเอ็นดู
เอ็นดู
ตัวกระเปียก
ดีที่สุด
นะ
นึงอ่ะทำทำตัวเหมือนตัวกระเปียกเดียวเนาะ
แล้ว
ก็เราน่ารักไงเขาก็เลย
เนาะจริง
ใช่
เอ็นดู
ใครก็เอ็นดูน้องค่ะ
จริงใครจะไปเหมือนคุณอ่ะก้าวร้าว
อยู่แล้วครับ
เอ้เขายอมรับแล้วเนี่ยหนู
กลาง
ผมไม่ได้ก่างครับแต่ว่าคุณหาเรื่องผมคุณบอกผมก่างนี่
เขายอมรับแล้ว
ไม่ได้หาเรื่อง
คุณทัศนคติแปลกๆนะครับเนี่ย
คุณนั่นแหละทัศนคติแปลก
คุณบอกให้ผมเป็นอะไรผมก็เป็นอย่างที่คุณพูดไง
คุณอ่ะมองโลกในแง่ร้ายเกินไป
คุณน่ะเข้าข้างตัวเองมากเกินไปครับ
แบบนี้ ไม่คุณอ่ะมองโลกในแง่ร้ายมากเกินไป
ครึ่งเพลงนี่คือข้อเสนอสุดท้ายละ
ลดให้เหรอ
ประโยคเดียวประโยคเดียว
ลดให้เหรอ
เพราะผมจะไปแล้วผมมีธุระต่อครับ
ประโยคเดียว
ประโยคเดียว
ประโยคเดียวไปอยู่บนดอยสองรอบ
ต่อเหมือนกันเนี่ย
ทำไมคุณเป็นคนแบบนี้เนี่ยฮะ
ใช่ทำไมต้องโหดร้ายด้วยอ่ะทำไมต้องถือมีดมาขู่อ่ะ
ผมไม่ได้โหดร้ายครับ โลกมันร้ายครับไม่ใช่ผมที่ร้ายครับผม
จริง
โลกมันร้ายตรงไหนลองโลกลองโลกเฮ้ยลองมองโลกในแง่ดีดิ
อะไรอะไรครับ สังคมมันบีบครับ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราช่วยปรับทัศนคติให้เปล่าคุณจะได้มองโลกในแง่ดีมากขึ้นอ่ะ
คุณจะปรับอะไรผมได้ครับในสมองผมไม่มีหรอกครับเรื่องดีๆเพราะโลกสังคมมันบีบแล้วครับตอนเนี้ยมันไม่มีหรอกครับ
เราก็เป็นเรื่องดีๆได้นะถ้าคุณมองให้เราเป็นเรื่องดีๆอ่ะอย่างเช่นร้องเพลงเพราะนี่ถ้าคุณมองเราเป็นคนที่แบบอุ้ยก้าวร้าวอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะมองโลกในแง่ร้ายต่อไปลองมองเราในแง่ดีดิ
เออ
คุณเห็นมีดในขวามือผมไหมครับเนี่ยฮะมือมีดพระนครผมเลยนะเนี่ยคุณรู้ไหม
ก็คิดใหม่ดิก็คิดใหม่ถ้าเกิดว่าคุณพูดกับเราดีๆเราก็จะร้องให้ไงคุณก็ขอเราดีๆดิเราร้องให้อยู่แล้ว
คุณจะร้องเพลงไหมครับ ร้องเพลงให้ผมฟังหนึ่งเพลง
ไม่ไม่ใช่น้ำเสียงนี้
คนที่หล่อขนาดนี้ผิดหวังในตัวคุณครับ
<laughs> อุ๊ย
เฮ้ย
เอาไหมครับคุณแม่สองคน
ทำไมต้องใจร้ายด้วยอะคะ
ผมไม่ได้ใจร้ายครับแต่ว่าผมบอกแล้วว่าสังคมมันบีบ
ไม่ทำร้ายผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยนะ
ใช่ทำไมต้องทำร้ายตัวเล็กๆอ่ะ
ก็เข้าใจละผมไม่ได้ทำครับผมทำอะไรครับ
อุ๊ยชุบหน่อ
เดี๋ยวผมช่วยเองครับผมให้โอกาสคุณนะคุณจะร้องเพลงไหม
ย ไม่
จะเอางี้ใช่ไหมครับ
คุณก็ขอเราดีๆดิมันยากนักหรือไงอ่ะทำไมคุณต้องมาแบบ
นับหนึ่ง
จะร้องไม่ร้องจะร้องไม่ร้องแบบเนี้ย
ขึ้นดอยนับสอง
ไม่ขึ้นคุณคุณไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้นะ
ครั้งสุดท้ายถ้าผมนับสามเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์พูดแล้วนะ
อะ ไร
อ้าวจะเอาไงครับ
ไม่คุณอาจจะเอาไง
จะเอายังไงครับ
คุณจะทำตัวแบบนี้เหรอ
ผมก็บอกแล้วว่าผมไม่ได้อยากทำตัวแบบนี้ครับแต่ว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วครับสังคมมันบีบให้ผมเป็นคนอย่างนี้ครับ
คุณคิดไม่เองบอกให้ลองมองโลกในแง่ดี ถ้าคุณคุณคิดดูนะถ้าเกิดว่าคุณพูดกับเราดีๆอ่ะคุณก็จะได้ฟังเพลง
ถ้าผมยกมือแล้วเรียกรถผมมาเนี่ย
แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณพูดไม่ดีอ่ะคุณก็จะเสียเวลาต้องพาเราไปเขาอีกเพลงก็ไม่ได้ฟังด้วย
นับหนึ่งผมกำลัง
เนี่ยคุณลองพูดกับเราดีๆดี
ให้โอกาสอีกรอบสุดท้ายนะครับผมจะไม่พูดซ้ำแล้วนะ
ใช่เราจะให้โอกาสคุณพูดดีๆกับเรา เราจะให้โอกาสคุณพูดดีๆกับเราแล้วเราจะร้องเพลงให้ฟัง
อืม
คุณจะไม่ได้อะไรเลยนะถ้าคุณทำแบบเนี้ยเพลงก็ไม่ได้ฟัง คุณเอาเราไปปล่อยตรงนู้นแล้วคุณได้อะไรเร็วๆอู้เราจะให้โอกาสคุณอีกรอบนึง
มันน่าจะไม่เห็นนะ แต่ถ้าผมพูดถ้าผมทำอีกรอบเนี่ย
<laughs>
<laughs>
ขอร้องเร็วๆคุณอย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ดิ
ไหน
อะไรวะน่ะ
โอเคเหมือนว่าจะติดธุระอยู่
ติ๊งตองจัดเลย
ฮะ นี่มาละ ไป
มีช่วยด้วยว้า โอ้
ไปธนาคารไป
โอเคครับ
เดี๋ยวคุณโดนยอดนักรบผมนะ ผมบอกให้ผมบอกแล้วว่า คุณจะร้องดีๆไหม หรือว่าจะให้คุณผมหรือว่าจะให้ผมเอาประกับไปเหมาหมามีคุณด้วย
เมื่อกี้หมามีเขาใส่ผมเละเลยอ่ะสองคนอ่ะ
สมน้ำหน้า สมควรโดน
ฮะ
ก็ดูทำนิสัยดิ
ไม่รู้ไม่รู้สึกรู้สาเลยเหรอครับเนี่ย
เนี่ยคุณน่ะยังไม่รู้สึกอีกเหรอที่ทำอยู่เนี่ย
ฮะ
เร็วปล่อยเราแล้วก็พูดกับเราดีๆแล้วเราจะร้องให้ฟัง
ปล่อยเข้าเข้าขวาเข้าขวาขวาลานจอดรถลานจอดรถลานจอดรถ
อะไรอ่ะคุณพาเรามาไหนเนี่ย
เดี๋ยวพี่มา จะเอายังไงครับ หืม
คุณ
ผมจะพาคุณขึ้นไปข้างบนแล้วนะ
ขึ้นไปทำไม
จะไปไหม
ไม่ไป ไม่ร้องด้วย
เอ้า งั้นผมปล้นของในตัวคุณนะ
ไม่เอา
นับหนึ่ง
คุณ
นับสอง ผมกำลังจะจกนะครับ ผมไม่ค่อยปราณีใครนะ หืม
<sighs>
จะเอาไงครับ
บอกว่าพูดดี
พูดดีๆอะไรไม่ได้ทั้งนั้นแหละครับตอนเนี้ย
ๆทำไม
ก็ลุงไม่ได้ใจใจใจดีกับผมไง
ก็เดี๋ยวเราใจดีให้อะคุณก็พูดดีๆก่อนได้ไหมล่ะ
ทำไม
ก็พูดดีๆไงเดี๋ยวร้องให้ฟัง ก็ถ้าอยากฟังขนาดนั้นก็ร้องให้ฟังได้แต่ก็พูดดีๆก่อนไม่ใช่ทำแบบนี้ เร็ว
ผมไม่พูดดีๆอะไรทั้งนั้นแหละครับ
ๆเร็วๆอย่ายิ้มดิพูดดี
ยิ้มอะไรครับผมไม่ตลก
ๆก็พูดดีๆก่อน
นับหนึ่งนับสองนับสาม
โอ้ยเร็วๆ
โอ้โหหนึ่งล้านนับหนึ่งคุณจะร้องไหม หืม ตอบ หรือว่าต้องให้ผมหยิบมาก่อนคุณถึงจะกล้าพูด
ถามจริง
อ่ะคุณพูดมาว่าคุณจะร้องไหมหนึ่งเพลง
นี่คุณเป็นคนยังไงเนี่ยฮะ
จะร้องไหมครับ มีแค่ร้องกับไม่ร้อง
บนโลกมันมีคนแบบคุณอยู่ด้วยเหรอเนี่ยแบบเนี้ย
จะร้องหรือไม่ร้องครับ
ทำไมถึงเป็นคนแบบนี้
คุณอยากร้องเพลงหรืออยากร้องไห้ครับผมถามแค่นี้ ตอบ ครับ
คุณจะฟังเพลงอะไรเดี๋ยวร้องให้ฟังแต่คุณรู้เลยนะถ้าเราร้องเพลงให้คุณฟังอ่ะคุณจะไม่ได้เพลงที่มันเพราะหรอก
ทำไมอะครับ
เพราะว่าคุณได้มาจากการบังคับไง
ก็ผมชอบบังคับคนไง
โรคจิตเหรอ
ทำไมอะครับ คนโรคจิตมันไม่มีสิทธิ์อยู่ร่วมโลกกับพวกคุณเหรอ
คุณเป็นโรคจิตเหรอ โอ้ยแล้วคุณเป็นโรคจิตเหรอ
ใช่ทำไมครับ
โรคจิตประเภทไหนอะ ตรงนี้คุณไม่ใช่โรคจิตจริงหรอก
ประเภทเนี้ยครับ หึกูมีสี่หมื่นใช่ปะ
อ่ะแล้วคุณจะฟังเพลงอะไรเรา
ประเภทเนี้ยครับเนี่ยประเภทเนี้ย
อ่ะถ้าถ้าเอาไปแล้วก็ชุบเราขึ้นมาแล้วก็ไม่ต้องฟังเพลง
ไม่ชุบ ไม่ชุบ
อ่ะงั้นเราก็จะเรียกหมอ
จนกว่า จนกว่าจะร้องเพลงจบ
อะไร ก็เอาจบไปแล้วแล้วจะเอาอะไรอีก
เอ้าก็ร้องเพลงก็คืนไง คุณชอบมีแบบข้อแลกเปลี่ยนไง
เพื่อ ก็คนอย่างคุณเป็นคนแบบเนี้ยมันก็ต้อง กลัวโดนบิดปะ
บิดอะไรครับ
ก็ถ้าเกิดคุณ
งั้นเอาไปครึ่งหนึ่ง
เราร้องจบเพลงถ้า
แล้วร้องเพลงจบแล้วเอาไปครึ่งหนึ่ง
อะไรของคุณวะถ้าเราร้องจบเพลงแล้วคุณไม่ให้ทำไงอะ
หรือว่ายังไง ผมไม่บิดคุณหรอกครับเงินจำนวนนี้มันไม่ทำให้ผมรวยขึ้นหรอก
ถ้า ถ้าเรา ก็ถ้าเกิดไม่ทำให้รวยขึ้นเราจะเอาไปทำไม
ความสะใจไงครับ
ย้อนแย้งอ่ะเราอ่ะ
ก็ความสะใจไง มันอาจจะทำให้คุณรวยขึ้นไงแต่ผมไม่รวยขึ้นไง
สะใจหรอ อ๋อก็คือ ดูถูกว่างั้น
ไม่ได้ดูถูกครับมันไม่ได้มีค่าอะไรสำหรับผมไงมันอาจจะมีค่าสำหรับคุณไง
อ๋อคือคุณรวยรวยมากเลย
ไม่รวยหรอกครับ
คุณมีเงิน
แต่ก็ใช้เงินไม่หมดอะครับชาติเนี้ย
จ้าเพราะคนรวย
จะร้องหรือไม่ร้องครับ
โอ้ยจะฟังเพลงอะไรก็พูดมาสิ
เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
ไม่ เราไม่เป็น มีเพลงอื่นไหม
บักคนซั่วครับ
คุณถ้าคุณอยากฟังเพลงอะคุณก็ขอเพลงที่มันดีๆที่คิดว่าเราจะร้องได้ได้ไหม
คุณร้องแนวไหนอะครับ
ก็ มันคือแนวอะไรอ่ะ
เด็กชายรามี่
เด็กชายรามี่ก็ไม่เคยฟังไม่รู้จักเลยว่ามีเพลงนี้อยู่บนโลกเอาใหม่
วันนี้เมื่อปีที่แล้วครับ
เออไม่ได้
วาสนาผู้ใด
เออไม่ได้ใหม่เกิน
งั้นคุณชอบเพลงอะไรคุณร้องเพลงนั้น
<clears throat> คุณมีวงที่ชอบไหมลองพูดมาให้เราฟังหน่อย
เอาวงที่คุณชอบอะแล้วคุณชอบแบบเป็นพิเศษ คุณร้องให้ผมฟังเพลงหนึ่ง
ไม่มีอ่ะ
เอ้า ไม่เอาอะไรสักอย่างเลยใช่ไหมครับงั้นผมก็จะไม่เอาแล้วนะ
<laughs> ก็ไม่เอาสิก็เอาตังค์มา
โอเคงั้นผมไปละ
เอ้ยคุณเอาตังค์มา
จะร้องหรือไม่ร้องครับ
โอ้ก็ร้องไงก็ถามอยู่เนี่ยว่าจะฟัง
จะมีวงที่ชอบได้หรือยัง
<chuckles> มีวง มีวงที่ชอบได้หรือยังเหรอ คือคุณต้องชุบเราเพราะว่า มันเราต้องฝึกกดเปิดไมค์ auto ซึ่งตอนเนี้ยมันกดไม่ได้คุณต้องชุบเราอยู่ดีเวลาร้องเพลงอ่ะ
ไม่เป็นไรตังค์คุณอยู่กับผม คุณหนีไม่ได้หรอก จนผมจะร้องจบอะ
คุณแน่ใจเหรอ
ใช่ครับ
ร้องตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผมอยากฟังแค่คนเดียว แบบพิเศษ
เฮ้ย
ถอนหายใจเหรอฮะ
<chuckles>
เอ๊ะเอ๊ะเหมือนโดนชงกันเลยนะปีเนี้ยฮะอืม
คิดว่ามันเท่มากมั้งเนี่ยทำแบบเนี้ยนะ
ก็ถอยแล้วก็คิดว่าตัวเองเท่อะทำไมครับ
เออคิดว่าถอยละเท่มากมั้ง
ก็เท่ครับ
อืม
จะร้องไหม
โอ้ยจะรีบอะไรขนาดนั้นล่ะ เรายังหาเพลงไม่ได้เลยแบบนึง คนอย่างคุณนี่มันเหมาะกับเพลง อืม
หนุ่มน้อยครับ
ไม่เอาอ่ะ เพลงอะไรดีอะคุณ
สักเพลงเถอะครับ นี่มันก็ปาไปสองทุ่มละ
มีช้อยให้เราเลือกไหมอะ
ผมยังไม่รู้เลยว่าคุณชอบร้องแนวไหนครับ
โอ้ย โอเพลง
สาวเมืองกาญไหมครับ หึ
ไม่ต้องออกความคิดเห็นแล้วเดี๋ยวเราคิดเอง
เอ้า แหลมอะไรครับ
ฮะ คือเราเรานึกออกแต่เพลงน่ารักน่ารักแต่มันไม่ได้เหมาะกับคุณอะ
ผมอยากฟังเพลงครับผมไม่ได้อยากฟังว่ามันแนวน่ารักหรือว่าอะไรผมแค่อยากฟังเพลงจากคุณแค่นั้นเองคุณจะร้องเพลงอะไรก็ได้ครับคุณจะร้องเพลง ลูกท้อนถ้าเธอมีจริงนิทานอะไรก็เรื่องของคุณครับ
ไม่ <laughs> เพลงลูกท้อนคือเพลงอะไร อืม อืม แค่ผ่านมา เพียงสบตา
ต้องถือกีตาร์ด้วยเพราะคุณดีดกีตาร์นี่
อืม
โอเค
โอเคนะ ลองแล้วนะ
ครับ
อืม แค่ผ่านมา เพียงสบตา เหมือนว่าใจ ลอยหลุดไป เธอแค่คนด้วยสายตาเพียงแค่เธอนั้นมองมาไม่ปลอดภัย ไม่อยู่ไกล สักเท่าไร เหมือนว่าโดน ดึงดูดไป โอ้ หากใครเข้าไปใกล้นานก็ยากที่จะต้านทาน อดใจไม่ไหว แค่ที่จะหลี